สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Marketing ในวิดีโอ อี พี ที่ สิบเก้า นะครับ วิดีโอ อี พี นี้นะครับ ผมตั้งใจทำให้ใหม่นะครับ เป็นวิดีโอ อี พี ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ แล้วก็จากที่ได้ไลฟ์สดไปเนี่ย ก็สัญญาเอาไว้ว่าเดี๋ยวในวิดีโอ อี พี นี้จะมาสอน trick เรื่องของการยิง ad ในช่วงวันหยุดยาวนะครับ จะบริหาร ad ที่มียังไงให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาลงสนามจริงกันได้เลยครับ อ่ะ อันนี้ผมขออนุญาตสลับหน้าจอนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ มาที่ตัวจัดการโฆษณาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี ad อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะสอนวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการยิง ad ช่วงหยุดยาว อย่างตอนเนี้ย ณ วันที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยกำลังใกล้เข้าช่วงสงกรานต์และเดี๋ยวจะมีวันหยุดยาวเยอะเลย จะบริหาร ad ยังไงให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดนั่นเอง เข้ามาในตัวจัดการแล้วนะครับ ทริคที่จะมาแชร์ในวิดีโอ อี พี นี้ ผมจะมาสอนเรื่องของการใช้กฎ นะครับ กฎเนี่ยจะเข้าตรงเมนูเครื่องมือก็ได้นะครับ แล้วเลือกกฎแบบอัตโนมัติ หรือจะมาคลิกตรงปุ่มกฎตรงนี้ก็ได้ แล้วเลือกสร้างกฎหรือว่าจัดการกฎนั่นเอง อ่า เดี๋ยวแชร์ทริคเรื่องของการรันโฆษณาในช่วงหยุดยาวก่อนนะครับ ทริคหลักๆเนี่ยที่ผมชอบใช้ก็คือสมมุติว่าวันนี้เรามี ad หลายตัวเลยอย่างอันนี้เห็นไหมผมมี ad เพียบเลย เวลาผมจะยิง ad ช่วงหยุดยาวเนี่ยผมจะเปิดให้ ad เนี่ยมัน run แค่ตัวเดียว run ตัวเดียวทำไมครับ เอาง่ายๆเลยลองคิดลองนึกตามเหตุการณ์จริงนะ ถ้าวันนี้เรามี ad สิบตัว ยิงวันละห้าร้อยบาท สิบตัวก็เป็นเงิน ห้าพัน บาทต่อวัน สมมติหยุดยาวหกวัน ผมจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ ห้าพัน บาทต่อวันก็ตกประมาณ สามหมื่น เอาเป็นว่าขายได้ไม่ได้ไม่รู้ถ้าปล่อย ad run หกวันก็จะต้องจ่ายเงิน สามหมื่น ถูกไหมครับ แต่ถ้าวันนี้ผมรู้จักการใช้กฎ ผมอาจจะเปิด ad ไว้หนึ่งตัว และผมให้กฎเป็นคนจัดการ ถ้า ad วิ่งดี ก็ให้ ad ไปปลุกเพื่อนที่เหลือมาวิ่งด้วย แต่ถ้า ad วิ่งไม่ดีนะครับ อ่า ราคาแพงไม่มีคนคลิกไม่มีคนดูก็ให้มันปิด เราก็จะจ่ายแค่ สามพัน เพราะว่ามันจะเหลือตัวละห้าร้อยตัวเดียววิ่งหกวันถูกไหมครับแทนที่จะต้องจ่าย สามหมื่น ก็จ่าย สามพัน ประหยัดเงินไปแล้ว สิบ เท่า อ่ะ อันนี้คือวิธีคิดนะครับ อ่ะ เราก็มากดสร้างกฎกันก่อน สมมุติว่าเรารู้แล้วมันจะเป็น ad ช่วงสงกรานต์เราตั้งชื่อไปเลย ช่วงสงกรานต์ โดยผมจะเลือกให้ใช้กับ แคมเปญที่ใช้อยู่ทั้งหมด สมมุติว่าในบัญชีเราเนี่ยเรายิง ad แบบข้อความทั้งหมดเลยนะครับ สิบ ตัว เราเปิดไว้แค่หนึ่งพอครับ แล้วเราใช้วิธีการคือ ให้มันเกิดการดำเนินการโดยไปเปิดแคมเปญครับ แล้วเราตั้งเงื่อนไขว่าถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์น้อยกว่ากี่บาทให้ไปปลุก ad ที่หลับอยู่อีก อีกกี่ตัวครับ อีกเก้าตัวขึ้นมาทำงานด้วย เป็นต้น สมมติว่าผมมีสิบตัวนะยิงตัวละห้าร้อยบาทก็ตกวันละ ห้าพัน ถูกไหม สมมติผมตีข้อความไว้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าบาทแล้วกัน ถ้าราคาต้นทุนต่อผลลัพธ์น้อยกว่า สามสิบห้า บาท แอดอีกเก้าตัวจะทำงานด้วย โดยผมให้ ให้เลือกทำงานเลยนะครับ ก็คือ จะเลือกเป็นเจ็ดวันก็ได้นะครับ ในช่วงเจ็ดวันนี้อ่ะสมมุติเรารู้แล้วหยุดยาวหกวันอ่ะช่วงเจ็ดวันนี้ แล้วก็ให้ทำงานก็คือทุกๆเที่ยงคืน หรือจะทำทุกๆครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วทุกๆครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมอาจจะ ไม่ค่อยเห็นด้วยส่วนใหญ่อาจจะเป็นเที่ยงคืน เพราะว่าบางทีแอดแบบข้อความอาจจะต้องมีระยะเวลานิดหนึ่ง หรืออาจจะกำหนดเองก็ได้นะครับว่าจะให้เช็คตอนกี่โมง สมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเรารันแอดตอนหกโมงเช้าเราอาจจะให้มันไปเช็คอีกทีตอนหกโมงเย็นก็ได้ สมมุติผมวิ่งหกวันเนาะ ผมให้มันไปเช็คเลยตอน อ่า หกโมง นะครับ ถึงหนึ่งทุ่มก็ได้ ให้มันเช็คหนึ่งชั่วโมง แบบนี้เป็นต้น เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดสร้าง คราวนี้กฎก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ โดยที่เราเลือกเป็นกำหนดเอง พอหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มของทุกวันตามนี้นะครับ มันก็จะเช็คเลยว่ามีแอดตัวไหนหรือแคมเปญไหนที่เข้าเงื่อนไขไหมว่ามีข้อความต่ำกว่า สามสิบห้า บาท ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งต่ำกว่า สามสิบห้า มันก็จะไปปลุกตัวที่เหลือให้ทำงานด้วย นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าเรามีแอดสิบตัวเราเปิดให้มันวิ่ง test หนึ่งตัวถูกไหมครับ ถ้าตัวนั้นมันวิ่งดีก็แสดงว่าเฮ้ย มันไม่มีคู่แข่ง คนอาจจะคลิกเยอะได้ข้อความเยอะราคาถูกถูกไหมครับ ก็แสดงว่าวันนั้นควรไปปลุกให้ตัวอื่นมาทำงานด้วย แต่ถ้าเกิดเผอิญมันวิ่งไม่ดี อีกเก้าตัวก็ยังหลับไงครับ แสดงว่าแทนที่เราจะเสีย สามหมื่น เราก็เสียห้าร้อยหกวันก็แค่ สามพัน อันนี้คือทริคในการประหยัดนะครับ เงินในการลงโฆษณาง่ายๆอย่างหนึ่ง อ่ะ คราวนี้ต่อครับ กฎอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเอาไว้ใช้นะครับ ช่วง สงกรานต์ก็คือ การเพิ่มและลดเงินครับ เมื่อกี้เราเปิดใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากให้ลอง ทำการเพิ่มและลดเงินครับ เช่นถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ สมมุติว่าเราไม่อยากให้มันปิดเลย เราอยากเปิดสิบตัวพร้อมกัน ก็คือไม่ต้องไปนั่งปิดวิ่งเทสหนึ่งตัว ใช้วิธีนี้ก็ได้คือการลดเงินครับ สมมุติเรายิงอยู่วันละห้าร้อย เราอาจจะให้มันลดเงินเนี่ยลงไปสักครึ่งหนึ่งคือสองร้อยห้าสิบบาท โดยโดยอันนี้ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นขั้นต่ำแต่ใส่ไปเผื่อเผื่อก็ได้ งบประมาณขั้นต่ำต่อวันห้าร้อยแต่อันนี้เราให้ลดนะครับเราไม่ได้ให้เพิ่ม ความถี่ก็คือหนึ่งครั้งต่อวัน ถ้าต้นทุนต่อผลลัพธ์มากกว่าสามสิบห้าบาทให้ไปลดเงินครึ่งหนึ่งของ ad ทุกตัวอันนี้แนะนำให้ใช้กับทุกแคมเปญได้เลย หมายความว่าถ้าวันนี้เราเปิด ad สิบตัวกลยุทธ์เมื่อกี้คือเปิดหนึ่งตัวและอีกเก้าตัวหลับไว้แล้วถึงเวลาให้วิ่ง test ไปเข้าเงื่อนไขไปเปิดเก้าตัวกลับมาวิ่งแต่อันใหม่นี้คือสำหรับคนที่เปิดสิบตัวแล้วไม่อยากปิดเลยแต่อยากลดเงินถ้ามันวิ่งไม่ดีก็ให้ลดลงเหลือสองร้อยห้าสิบคือลดลงครึ่งหนึ่งแทนที่จะเสีย วันละเท่าไหร่นะ วันละ ห้าพัน เราก็จะเสียแค่วันละ สองพันห้าร้อย ก็จะ save เงินลงไปครึ่งหนึ่งแทนที่หกวันจะเสีย สามหมื่น ก็อาจจะเสียแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นต้นนะครับแต่ ad ก็จะไม่ต้องปิดเลยซึ่งอันนี้มันให้มัน recheck แค่ทุกวันนะครับตอนเที่ยงคืน คือถ้าวันไหนมันวิ่งดีไม่ดีเนี่ยถ้าถ้าวันเนี้ยมันวิ่งไม่ดีก็ไปลดแต่เดี๋ยวถ้าวันไหนมันวิ่งดีเราก็สร้างกฎขึ้นมาอีกตัวให้มันเพิ่มกลับเข้ามาได้มันก็จะ อิงกลับเข้ามากินห้าร้อยหรืออาจจะให้มากกว่าห้าร้อยก็ได้ให้ทำระบบเพิ่มลดเพิ่มลดเอาครับอันนี้คือสองทริคที่ผมแนะนำให้มาทำช่วงวันหยุดยาวหนึ่งมันจะช่วย save เงินกับสองคือมันจะบริหารเงินที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ส่วนการยิงเนี่ยผมมองว่าก็ยังยังคงเหมือนเดิมแล้วครับคงไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เพราะยังไงเราก็ยังใช้ข้อความเดิม loop เดิมวัตถุประสงค์ข้อความกันอยู่แล้ว ถูกไหมครับอ่าแต่คราวนี้จะบริหารยังไงให้เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าอันนี้ก็จะเป็น trick ในการยิง ad ช่วงหยุดยาวนะครับให้แชร์ไว้สอง trick เลือกเอาเลยหนึ่ง เปิดหนึ่งตัวปิดทั้งหมด กับสองคือเปิดทุกตัวแต่ใช้วิธีการลดงบลงถ้าเข้าเงื่อนไขในวันนั้นและเดี๋ยววันถัดไปงบมันจะกลับมาปกติถ้าวันถัดไปยังวิ่งไม่ดีอีกก็จะลดงบลงไปอีกนะครับหรือถ้าวันไหนมันวิ่งดีให้มันเพิ่มมากกว่าเดิมก็ได้ ก็แล้วแต่ในสำหรับคนที่ไม่อยากปิดเลย แล้วก็ ad จะไม่เพี้ยนด้วยเพราะว่ามันใช้ตามกฎของ Facebook นั่นเอง อ่ะจบนะครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมเลยฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะครับ Channel Nattawut Puphet เข้ามาแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ไลน์ แอด Nattawut แปดห้าสี่ follow ได้นะครับมีข่าวสารดีๆจะ broadcast ให้ได้เรียนก่อนเวลาออกคลิปใหม่มีคอร์สที่หารพวกอุปกรณ์หารค่าห้องประชุมกันก็จะ broadcast แจ้งก่อนแล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่ได้รับลงโฆษณาไม่ได้รับ บริการใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องติดต่อมานะครับงานนี้เป็นงานฟรีมาทำเพื่อสังคมครับเงินนะมีเยอะแล้วครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินจึงมาทำงานนี้ครับ ช่องทางที่สามนะครับก็จะเป็น Fanpage นะครับ Nattawut Puphet ขึ้นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามกด See First นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็เหมือนกันนะครับชื่อภาษาไทยเฉยๆเข้ามาแล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับตรงเพื่อนเนี่ยเป็นรายการโปรดได้เลยใครที่ add friend ไม่ได้ก็มากด follow ได้นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ช่วงวันสงกรานต์นะครับสวัสดีครับ